เรียนภาษาเพื่อที่จะไปใช้ในหน้างานให้มันง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดมีวิธีไหนบ้าง วิธีแรกนะคะ ถ้าเป็นวิธี basic ที่ครูจะสามารถแนะนำถ้าอยากจะเรียนตั้งแต่การเขียนการอ่านเลยเนี่ยมันต้องใช้เวลามากๆ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ในประเทศอิสราเอลแล้วไม่ได้ไปเรียนในสถาบันที่เรียนภาษาฮีบรูจริงๆเนี่ยนะมันค่อนข้างจะยากเพราะว่ามันจะต้องมานั่งแกะสระ แกะตัวอักษรแต่ถ้าเกิดคุณเรียนเพื่อที่จะ ไปช่วยในการประกอบอาชีพของตัวเอง ให้ตัวเองมี ศักยภาพดีขึ้นในการสื่อสารกับคนที่เป็นคนชาวอิสราเอลมากขึ้น แล้วสามารถสื่อสารหน้างานมากขึ้น ครูแนะนำนะคะว่าให้เรียนเกี่ยวกับการฟังและการพูดมากกว่าทำไมถึงแนะนำในจุดตรงนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนให้มันลึกกว่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณฟังและคุณพูด คุณฝึกพูดก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณไปเรียนระดับ basic มันจะง่ายขึ้น ภาษาฮีบรูมันอาจจะต่างไปจากกับภาษาอื่นๆ ภาษาอื่นๆอย่าง ABC เหมือนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะต้องเรียนไปก่อนแล้วจะเข้าใจ เพราะว่าต้องการเขียนได้ เขียนกับอ่านได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะมานั่งดูแล้วอ่ะเราไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมานั่งเรียนเขียนอ่านได้ เราอยากจะแค่สื่อสาร ประชาสัมพันธ์กับคนในประเทศอิสราเอลเข้าใจว่าเราไม่ได้มานั่งเรียนเพื่อที่จะแกะมาอ่านหนังสือเลยอะไรประมาณนี้เราก็สามารถเรียนแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าตัวครูมี่เองมีประวัติกับตัวเอง สมัยเมื่อก่อนตอนที่ตัวเองเข้ามาในประเทศอิสราเอลใหม่ๆ แล้วก็ตั้งใจที่จะไปเรียนนี่คือเรียนตรงไหน ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยว่าภาษาฮีบรูคืออะไรก็ไปเรียนกับเขานี่แหละ ก็ลงเรียน เพราะว่าเราอยากจะเข้าใจภาษาเขามากขึ้นก็เลยไปลงเรียน พอไปลงเรียนเสร็จปุ๊บ ช่วงเทอมแรกนะคะ เทอมแรกก็คือช่วง6เดือนก็ถือเหมือนไปนั่งเฝ้าห้องถ้าถามว่าเรียนพอสอบผ่านมาแล้วผ่านไหมครูเขาก็ช่วยเลยแหละเขาก็ไม่อยากให้ตกเขาก็ได้มาประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเกินครึ่งมาหน่อยก็ถือว่าได้ผ่านครูไม่ได้พอใจในผลคะแนนเพราะว่าเราก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราไม่ได้เราไปนั่งเฝ้าแล้วถ้าถามว่าทำการบ้านมาก็ไม่ได้บางทีการบ้านที่เราจะส่งกับครูเราก็ส่งไม่ได้เต็มที่เรามีส่งไหมบางทีเขาให้มา10ข้อก็ทำได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็คือเราเข้าใจตัวเราเองเราก็ไปนั่งฟังแต่ที่ยอมเสียเวลาไปนั่งฟังหนึ่งทั้งระยะเวลาคอร์ส1 6เดือน เพราะอย่างน้อย ครูไม่คิดอย่างเดียวว่าถ้าเราได้ฟังบ่อยๆจากคนที่สอนนะวันหนึ่งประมาณ3ชั่วโมงอ่ะครูที่เขาสอนประมาณ3ชั่วโมงอ่ะมันต้องมีการซึมอยู่แล้วอ๋อตรงนี้อ๋อตรงนี้อ๋อตรงนี้คือมันจะไม่ได้เข้าไปข้างในเลยหรอกแต่มันก็จะมีค่อยๆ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 เล็กๆน้อยๆมาพอเราเรียนจบปุ๊บเราก็มาใช้ชีวิตข้างนอกอ๋อเราเคยได้ยินครูสอนแบบนี้เราเคยได้ยินมันก็จะมีความรู้สึก ทำให้เราพัฒนามากขึ้นตอนแรกๆเลยที่ครูไปเรียนครูก็ไม่ได้มีพอใจกับผลการเรียนเราเท่าไหร่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครู Army ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เรื่องแน่ครู Army ก็เลยคิดว่าหลังจากนั้นหยุดไปประมาณปีหนึ่งเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องเดินทางบ่อยด้วยก็เลยถ้าเกิดเรียนก็เสียเงินไปเปล่าๆขาดเรียนบ่อยการบ้านก็ไม่ต่อเนื่องก็เลย drop ไว้ก่อนพอ drop ไว้ก่อนพอหลังจากนั้นมาประมาณปีหนึ่งครู Army ก็เลยไปลงใหม่พอลงใหม่คราวนี้มันมีความรู้สึกว่า เราเข้าใจมากขึ้น เราเข้าใจมากขึ้นด้วยมาจากสาเหตุอะไร เราฟังกับคนทั่วๆไปที่เราพูด เราออกไปนู่นอ่ะ เจอไปห้างไปร้านกาแฟไปร้านอาหาร เราจะได้ยินเขาคุยมากขึ้น เราก็มีความรู้สึกว่าอ๋อมันเริ่มชินอ๋อมันเป็นแบบนี้นะ มันเป็นอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราจะเรียนแบบไหน มันก็เลยทำให้ครูอามี่รู้สึกว่ามีกำลังใจจะเรียน หลังจากนั้นก็เรียนมาประมาณ3คอร์สหลังจากนั้นมาก็ได้ในระดับที่ว่า อ่านออกเขียนได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือหลังจากนั้นก็ต้องมาคิดละ เพราะว่าการเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมันจะเรียน grammar มากกว่า แต่มันไม่ได้เรียนเกี่ยวกับพวกการพูด กับคนทั่วไป มันจะเข้าใจในบท grammar เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก่ง เราจะต้องมาใช้ชีวิตข้างนอก เหมือนคนที่มีลูก ถ้าคนที่เขามีลูกนะคะ เขาจะเก่งภาษาเร็ว เพราะว่าลูกไปเรียนมาแล้วพูดภาษาฮีบรูกับเขา แล้วเขาก็จะได้ฝึกกับลูก แล้วมีการดูการ์ตูน จะมีทั้งหนังสือของเด็กนะคะ แล้วการ์ตูนของเด็ก มันก็จะฟังบ่อยๆ ฟังเรียนไปพร้อมกันกับลูกก็จะเก่งขึ้น สำหรับคนที่มีลูกนะคะ เขาก็จะได้เก่ง ถ้าเกิด แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความใส่ใจของคนที่เป็นแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนที่เป็นแม่บางคนก็พูดไม่ได้ พอเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก่งจริงๆ บางคนพูดได้นะ แต่เขียนไม่ได้ อ่านไม่ออก ก็มีบางคนประเภทนั้นเหมือนกัน อย่างพวกชาวฟิลิปปินส์ที่เขามาทำงานในประเทศอิสราเอล ถามว่าเขาพูดได้ไหมเขาพูดเก่ง เพราะเขาได้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วเขาก็พูดภาษาฮีบรูเก่ง ถ้าถามว่าเขาอ่านออกไหม เขาอ่านไม่ออก เขาอาศัยที่ว่าเขาฟังบ่อย แล้วเขาคุยกับนายจ้างเขาบ่อยๆ แล้วเขาก็เลยทำให้เขาดีขึ้น คุณเรียนไปเถอะ คุณเรียน5ปี แต่คุณไม่เอาออกมาพูดว่าเรียนอ่านออกแล้วคุณเขียนได้ แต่คุณไม่สามารถที่จะสื่อสารกับใครได้ เพราะคุณกลัว คุณไม่กล้าที่จะพูดกับคนอื่น คุณกลัวว่าพูดผิด แต่ทั้งที่คุณเขียนถูก แล้วคุณอ่านออก แต่คุณไม่กล้าที่จะพูด มันมีกรณีนี้ค่ะ บางคนอ่ะเก่งมาก เรียนหนังสือนี่โคตรเก่งเลย โอ้ยทำข้อสอบเนี่ยเต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อย แต่เวลาพูดเขาไม่กล้า ความที่ไม่กล้าตรงนี้กับคนที่ไม่ต้องเรียนเก่ง แต่เขามีความกล้าที่จะพูด พูดผิดพูดถูก ก็เราก็พูดไปก่อน เราก็ถือว่าฝึก ถ้ามีเพื่อนดีหรือว่าคนที่ประเทศนี้เขาเข้าใจเรา เขาก็บอกเขาจะช่วยแก้ให้เราว่าต้องพูดอย่างนี้นะถึงจะถูก นี่ก็คือหลักการเรียน แต่ถ้าเกิดใครที่ว่าสนใจอยากจะเรียนโดยที่เรียนเกี่ยวกับพวกการเขียนการอ่าน ถ้าถามว่ามันเรียนได้ไหม คุณจะต้องให้เวลามัน 100% เต็มๆ แล้วก็มีความอดทน แล้วก็มีวินัยกับตัวเองให้มากๆขึ้น ถ้าเกิดคุณจะต้องการเรียน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะมาฝึกในการที่จะเรียน จะมีหนังสือเสียงที่สอนอยู่นะคะ จะเรียนเป็นกลุ่ม ในกรณีนี้ก็คือหนังสือเสียงตรงนี้ครูอยากจะอธิบายให้ครูจะอ่านให้ก่อน แล้วเราก็สามารถอ่านตามครู แล้วก็จะเป็นอีบุ๊ก อีบุ๊กมันก็จะเป็นพวกศัพท์ที่เราสามารถที่จะดึงออกมาใช้ว่าเราควรจะใช้ศัพท์ไหน ศัพท์นี้เป็นยังไง แล้วการประกอบประโยชน์ การประกอบประโยชน์นี้ก็จะต้องดูด้วยว่าหน้างานของเราครูเคยสอนกับนักเรียนคนหนึ่ง เขาบอกว่าครูครับทำยังไงผมจะได้จำภาษา แล้วที่ผมเรียนไปได้จำได้ง่ายๆ ครูก็เลยบอกว่าเอางี้ หน้างานของเรามีอะไรบ้างหน้างานที่คุณทำอยู่นะมีอะไรบ้างให้เขียนเป็นประโยคเป็นภาษาไทยมาก่อนหลังจากนั้นมาลองแต่งประโยควันนี้ได้ประโยคว่าอ๋อ ฉันจะไปทำงาน ฉันจะพัก ฉันขอลาวันหยุดอะไรประมาณนี้ให้เขาเขียนเป็นภาษาไทยมาก่อนว่าประโยคที่เขาใช้ประจำ คือประโยคอะไร หลังจากนั้น ก็มาชอบมาแต่งประโยคของเขาเองละเขาก็จะมาจับว่าอันนี้อย่างนี้มาผสมกันอย่างนี้อย่างนี้ เขาครูแนะนำให้เขาทำแล้วให้เขาส่งการบ้านมาให้ครูดูเขาทำได้ เพราะว่าหนึ่งมันมาจากความตั้งใจของเขาด้วยว่าเขาอยากจะเป็นเขาอยากจะเข้าใจแต่ถ้าเกิดบางคนอยากเรียนแต่คุณไม่มีความตั้งใจแล้วไม่มีวินัยในการเรียนเรียนเห็นคลิปนี้ ไม่ได้กดเซฟไว้ไม่ได้กด อะไรไว้เลยแล้วคลิปนี้ก็ผ่านไปอยากจะมาเรียนคลิปนี้อีกรอบนึงหาไม่ได้แล้วเพราะว่าครูจะทำคลิปมาเรื่อยๆใช่ไหมคะครูจะทำคลิปใหม่มันก็ไปทับคลิปเก่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เข้าไปดูย้อนหลังเอามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะรื้อได้บางคนก็อาจจะไม่ได้นึกถึงขนาดนั้นอะไรประมาณนี้บางคนก็ถามครูว่าครูผมอยากจะเรียนศัพท์คำนี้ครูก็จะบอกว่าถ้าเป็นบางอย่างที่ครูทำไปแล้วครูจะบอกว่าครูทำไปแล้วก็ลองให้เข้าไปดูย้อนหลังนะคะตามคลิปเข้าไปปุ๊บนะคะแล้วก็ไปเลือกดูเลยมันจะมีหัวข้อแล้วเราก็ไปกดดูแล้วก็ไปเรียนรู้เพราะครูไม่อยากจะเรียนซ้ำเพราะว่ามันจะมีหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ต่อไปอีกเยอะแยะถ้าเราไปเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเอามาสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมันก็จะเสียเวลาคนอื่นแทนที่เขาจะได้รู้คำอย่างอื่นไปใช่ไหมคะแล้วเราก็จะได้ศัพท์ที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะถ้าใครสนใจที่อยากจะได้อีบุ๊กหรือไม่หนังสือเสียงเรียนกลุ่มของครูก็ยังมีอยู่นะคะก็คือลักษณะว่าถ้าใครสนใจในจุดนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้แล้วก็ทักครูมาแล้วก็มาถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะอยากให้ทุกคนคำนึงนะคะการเรียนภาษากับการที่อยู่ต่างแดนเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าวิถีชีวิตของคนที่อยู่ต่างแดนถ้าไม่ได้ภาษาเนี่ยคุณจะแย่เพราะคุณจะมีโอกาสเสียเปรียบคนอื่นได้เพราะว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจแล้วคนที่เขาได้ภาษาเขาอาจจะเอาโอกาสเนี้ย ทำในสิ่งที่เราไม่อยากไม่คาดคิดเพราะว่าเราอาจจะว่าเพราะเราไม่เข้าใจเขาเรียนรู้พอให้เข้าใจเรียนรู้พอให้ช่วยตัวเองได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะไม่ต้องอะไรมากมายถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนที่แบบจริงๆจังๆเราต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะเรียนจริงๆจังๆไหม อย่ามาเรียนโรงเรียนแล้วก็เสียเงินทิ้ง แล้วเราไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วเราก็มาโทษว่าอ๋อเรียนกับครูคนนี้ก็ไม่ได้เรียนกับคนนี้ก็เรียนก็ไม่ได้ดีพูดก็ไม่ได้อย่าไปโทษคนสอนเพราะว่าคนสอนเขาก็อยากจะสอนให้ตามจุดแต่เราอ่ะต้องมีความมุ่งมานะตัวเราเองขนาดไหนนะคะอยากให้คนตั้งใจถ้าคิดที่จะอยากมีชีวิตอยู่ในต่างแดนไม่ใช่แค่คนที่จะมีวีซ่าทำงานคนหลายคนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนแล้วยังไม่ได้ภาษาบางคนอยู่เกิน10 ปีแล้วยังไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้เลยนะคะอยากให้คำนึงนิดนึงนะภาษาคือหัวใจหลักในการที่จะอยู่ในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ที่อยู่บนโลกนี้ถ้าเราได้ภาษาเราก็มีภาษีเหนือกว่าคนอื่นนะคะก็คือเราจะได้อยู่แบบสบายเราจะได้ไม่โดนเอาเปรียบอย่างน้อยเราก็เอาแค่ตัวรอดได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ